สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อน เอฟ ซี โชคดี ชาแนล ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้พบกันนะครับเป็นคลิปที่สองนะครับของวัน วันที่ สามสิบ นะครับธันวาคมนะครับส่งท้ายปีนะครับ วันนี้ก็ เพื่อน เอฟ ซี นะฮะก็อยากจะเจอคุณยายเนาะ ก็แอดก็เลยปรึกษาว่า อ่ะ ลองออกดูสักหน่อยนะครับถ้าเลขมันจะถูก มันก็คงจะถูกนะครับ บางงวดไม่ได้ออกก็ ไม่ถูกก็มีนะครับ ก็หลังจากที่เมื่อวานแอดลงคลิปน้องชองแล้วนะครับ แล้วก็ เลขน้องชองไปออกฮานอยด้วยนะครับ และสมบัติก็ฝันฝันดีมากนะครับ แอดก็เลยว่างวดนี้อันดับนะครับ หลังจากฟังความฝันของคุณยายคร่าวๆแล้วปรากฏว่า โหอันดับมีการปรับเปลี่ยนแน่นอนนะครับ ตอนนี้คุณยายรออยู่แล้วนะครับเราไปพบกับคุณยายกันเลยนะครับ สวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีค่ะ
ยังไงเนาะ
จ้าเอฟ ซี ทุกคนจ้า
ครับวันนี้ออกกล้องหน่อยเนาะคุณแม่เนาะ
เอากล้อง
อืมก็ขอให้โชคดีเนาะทุกคน
จ้าขอให้ เอฟ ซี ทุกคน เอฟ ซี โชคดีจ้า
จ้า จ้าคุณแม่ยังไงเนาะความฝันเอาฝันแรกก่อน
อ๋อ ฝันแรกฝันตั้งแต่ต่อมวด
อืม
แต่ ไม่อยากพูดเนาะมันไม่เคยถูกมวดสงสาร
เออ
เอฟ ซีจ้าไม่อยากพูดแต่
อืม
เลยแอดว่าให้ให้ เอฟ ซี เขาอยากได้ฟังอยากฟังเสียงเนาะ
จ้า
จ้าเลย นอนฝันว่าคนตะโกนเขาขึ้นต้นต้นไม้เขาตะโกนว่า มวดนี้เลขจะออกเลขที่ยายเจ้าเขาว่าน่ะ
อืม ครับ
เลขที่ยายเจ้าเลขมันจะออกเลขที่ยายเจ้า เลย ฉันถามคุณยายถามเขา คุณยายถามเขาว่า เลขที่ยายเจ้าเลขที่อะไรทำไม่บอกใครจะรู้
อืม
เขาว่าเลขที่ยายเจ้า เลขที่ยายเจ้าสองศูนย์เขาว่า
อืม
จ้ะ เขาว่าเลขที่ยายเจ้าสองศูนย์ฉันว่า อีบอกไม่เคยถูกเขาว่าออกเลยออกเลยที่ยายเจ้าเขาว่า
อืม
เลยได้สองวันมาไม่เห็นยายเจ้าเดินถามยายเจ้าว่ายายเจ้าเลขที่ยายเจ้าเลขที่อะไร
อืม อืม
เขาว่าเลขที่ยี่สิบ ยายเจ้านะเขาบอกแม่นะบอกยาย
อ๋อ อืม
ว่าเลขที่เขายี่สิบ เออ
อ๋อก็ตรงในความฝันเนาะ
เออตรงในความฝันจ้ะตรงแต่ไม่รู้ออกหรือไม่ออก
อืม
เอฟ ซี เอ้ย
อืม
จ้ะสงสาร เอฟ ซี ทุกคนจ้ะสงสารมากเลย จ้ะ
อ่ะแล้วฝันสองของคุณยายคุณแม่ล่ะจ๊ะ
โอ้เลย
ที่ว่า
เลยขึ้นที่หลังขึ้นที่หลังก็กราบเนาะ
อืม
กราบว่าถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาให้จริงขอให้ บอกยายได้สองตัวแล้วขอให้บอกสามตัวมา
อืม
ยายจะได้ ให้ถูกถูกเด้ออย่าทำบาป เอฟ ซี อย่าทำบาปยายเลยว่าแบบนี้ให้บอกแม่นๆให้ถูก
อืม อืม
เขาก็มาเขาก็ถืออะไรนะแม่ยายก็บอกไม่ถูกเขา ถืออะไรแหลมๆเหมือนเละหนึ่งน่ะ
คล้ายๆเหมือนหอกใช่ไหมคุณแม่
เออเขาถือมาแต่เขาไม่ได้ใส่เสื้อนะ
แหลมๆอืม
เขาไม่ได้ใส่เสื้อเขาใส่แต่กางเกง ขาสั้นกางเกงดำ เขาก็เดินถืออันนั่นมา
ตา ตาบอลหรือเปล่าคุณแม่
เออตาบอล
ไหม
บอแต่เขาไม่ได้บอกแต่แม่ตกใจน่ะเห็นเขาถือแบบนั้นเขาว่า
อืม คล้ายๆ
เดินมาแทงคนก็ตะโกนว่าตาเข้าบ้านแล้วตาเข้าบ้านแล้วพากันนี่เด้อ
อืม อืม
กลัวตามาแทง
อืม
เขาก็ว่าไม่ได้มาหาไกลดอกมาหาแม่เขาก็ว่า
อืม
ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่งยกมือมาเขาก็ให้ยกมือ
อืม
ยกมือข้างหนึ่งเขาก็ให้ยกมือแบบนี้ เขาก็ว่าเอายกมือแล้วเขาก็เอาไอ้แบบเลขหนึ่งมาแทง
อืม
มาแทงในมือเลย
เหล็กแหลมๆใช่ไหมคุณแม่
เออเล็กแทงแหลมเขามามาแทง
อืมอืม
มาแทงเขาก็ว่าเอาทำแค่นี้แหละไม่ต้องกลัวดอกแต่ยกมือเด้อชูมือหานิ้วนะ
อืม อืม อืม
เขาก็ว่า
อืม
เออแม่ก็เอามือบังเขาบังเขาว่าไม่เขาไม่ได้แทงตัวดอกยกมือมาเขาจะแทงมือ
อืม อ๋อ
เออแม่ก็กลัวเขามาแทงตัวแม่ก็ตกใจ
อืม
แม่ก็ยกมือแบบนี้เขาก็แทง
อืม
แทงมือแต่เขาไม่ได้บอกเลขน่ะ
อืม
เออเขาไม่ได้บอกเลขเลยเขาทำแต่แบบนี้เออ เขาไม่ได้บอกเลขแล้วเขาว่าอ้าวได้แล้วเอาไปเด้อ
อืม
ไม่ได้แทงตัวเด้อเขาแทงแต่มือห้านิ้วนี้แหละ
อืม อื ม
เขาก็ให้แม่ชูแบบนี้ให้คนดู
อืม
แม่ก็ชูว่าดูว่าพี่น้องดูว่าเขาแทงมือฉัน
อืม
เออเขาไม่ได้แทงชาวบ้านหรอกว่าแบบนี้จ้ะ
อืม จ้ะ
จ้ะเขาก็แค่นั้นแหละเขาก็เดิน
อืม
เขาก็ว่าแค่นี้เด้อแม่เด้อจำไว้เด้อแทงมือแล้ว
อืม
เออเขา แค่นั้นแต่เลขเขาไม่ได้บอกเลย
จ้ะ
จ้ะเขาไม่
ก็ถือว่าเป็นปริศนาเนาะฝันนี้เนาะคุณแม่
จ้าจ้าฝันแค่นี้เลยจ้ะ
เออ
จ้า
เราก็ลองตีเล่นๆดูเนาะคุณแม่เนาะอืม
จ้าซื้อไปดู เอฟ ซี ทุกคนเอ้ยจ้าดูจะมาหรือไม่มาแม่ก็
อืม
ภาวนาขอให้ถูกทุกคนจ้า สงสารเวลาไม่ถูกก็สงสาร
<laughs>
จ้า
เอาละครับอ่ะ
จ้า
ก็เดี๋ยวคุณให้คุณแม่ชูป้ายที่หนึ่งเนาะอ่าเอาฝันแรกก่อนคุณแม่
ชูไปจ้า
ดูนะฮะอันนี้ฝันแรกอ่า
จ้า
อันนี้ตั้งแต่ต้นงวดเลยเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะตั้งต้นมั่วแต่ไม่กล้าพูด
อืม ไม่กล้าบอกเนาะกลัวไม่เข้า
ไม่กล้าบอกกลัวมันไม่เข้าจ้า
อืม จ้ะ
อ่า
บอกว่าเลขออกบ้านเลขที่นี้
จ้าเขาบอกว่าเลขออกบ้านเลขที่นี้จ้า
อืม
ถามเจ้าของเจ้าของเขาก็ว่า เลขที่ยี่สิบบ้านเลขที่เขา
จ้ะ
จ้า
อืมได้อีกฝันหนึ่งเนาะคุณแม่อ่ะถือสองใบเลยจ้ะคุณแม่
จ้าเองฟันนะ ถึงสองใบ
จ้ะ อันนี้คือเลขที่เราตีออกมาเนาะคุณแม่เนาะ
จ้า จ้านี่เลขตีจ้า ฮะ
อ่าเลขที่ตีออกมา อ่าเนี่ยครับเพื่อน เอฟ ซี เนาะ
จ้า
อ่าขวามือนะครับก็เป็นเลขที่เอ่อเราแปลจากความฝันของคุณยายนะครับ
จ้า
ก็ ตีเป็นสามตัวเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะตีเป็นสามตัวค่ะ
เออ อืมอืม
อ๋อค่ะ
ก็วันนี้ คุณยายฝันแม่นออกกล้องนะครับก็ขอให้เป็นนิมิตหมายที่ดีส่งท้ายปีให้เพื่อน
ค่ะ
เอฟ ซี ได้โชคดีกันนะครับ
ค่ะค่ะ
อ่าอ่าว่าไปตรงครับที่ไหนอย่างไรนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เอาละครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณ คุณแม่นะครับคุณยายฝันแม่นนะครับ
ค่ะ
ที่มาแบ่งปันเป็นสะพานบุญให้กับเพื่อน เอฟ ซี ที่มาร่วมสร้างโบสถ์ด้วยกันนะครับ
ค่ะ
ยังไงเราก็จะสู้ไปด้วยกันนะคุณแม่เนาะ
ค่ะสู้สู้จ้ะ
อืม <laughs> โบสถ์ยังไม่เสร็จเนาะ
ค่ะค่ะ
ก็ต้องสู้ต่อไปนะครับ
ค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามนะครับ ยังไงนะครับเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนะครับว่างวดนี้ เลขคุณยายฝันแม่นจะเข้าหรือเปล่านะครับ ยังไงเพื่อน เอฟ ซี ก็ลองเก็บไปพิจารณาดูแล้วกันนะครับ เอาล่ะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณแม่มากนะครับสวัสัดีครับ
คร บสวัสดีค่ะค่ะสู้สู้ค่ะ